เรามักจะได้ยินนะครับว่าลงทุนง่ายนะครับให้ผลตอบแทนสูงผิดปกติการันตีผลกำไร นะครับอันเรื่องพวกนี้
ค่ะ
มันจะกระตุ้นให้ คนที่ได้ยินเนี่ยนะครับรีบตัดสินใจในการลงทุน นะครับซึ่งคนที่ชวนเนี่ยเขาก็อ้างว่าช่วงนี้เป็นช่วงโอกาสทองนะโปรโมชั่นมันมีจำกัดเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังหลอกให้โอนเงินนะครับเพื่อที่จะถอนกำไรอะไรพวกนี้ คือถ้าฟังตรงนี้แล้วเนี่ยเราสามารถป้องกันได้นะครับเราต้องไม่เชื่อคำชมลงทุนที่การันตีว่าผลตอบแทนสูงนะครับแล้วก็ตรวจสอบใบอนุญาตก่อนว่ามันมีจริงหรือเปล่าบริษัทนี้นะครับระวังการทักทายของคนแปลกหน้านะ
ค่ะ ค่ะ
ห้ามโอนเงินไปบัญชีบุคคลธรรมดาที่เราไม่รู้จักอย่างเงี้ย
อืม
นะครับศึกษาข้อมูลด้วยตนเองก่อนตัดสินใจลงทุนอันนี้ฝากไว้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาชวนอ่าอย่างเช่นให้เราโอนเงินไปก่อนแล้วก็สุดท้ายก็เอากำไรมาให้เราสองเท่า ครั้งนี้ได้ไว้เท่านี้ก่อนนะถ้าคุณลงอีกคุณจะได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็น
ค่ะ อืม
แรงจูงใจมากที่ทำให้คนเนี่ยอาจจะหลงเชื่อได้ง่ายๆด้วยนะครับบางคนก็หลอกให้รักแล้วก็สุดท้ายพอรักพอหลงแล้วชอบแล้วก็โอนเงินเอาแล้วนะครับ
อืม ค่ะ เหมือนที่เราเคยเห็นข่าวอ่ะ
เนี่ย
มีกัน โอ้โห เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นดาราคนมีชื่อเสียงนะคะเพราะฉะนั้นเรา
อืม
เอ๊ะ ไว้ก่อนคุณผู้ฟัง เอ๊ะ ไว้ก่อน อะไรที่มันผิดปกติ ล่าสุดมิจฉาชีพแอบอ้างว่าตลาดหลักทรัพย์หลอกลงทุนคริปโต
นั่นไง
อ่า แล้วก็เตือนภัยเปิดตัวคริปโตเคอเรนซี
นี่แหละที่ผม
อีที เอฟ ไม่มีอยู่จริงนะคุณที่คุณเอกพงษ์เล่าไป
ที่ผมบอกเมื่อกี้นี่แหละเล่าให้ฟังว่า พอมันเปิดตัวแบบนี้เราก็พยายามศึกษาข้อมูลด้วยตนเองนะครับหรือว่าไปหาข้อมูลว่ามันใช่หรือเปล่านะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ใช่แล้วนะคะ
อืม
ก็ระมัดระวังกันนะ